สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาชมการรีวิวครับ การสั่งซื้อผักเคลนะครับหลายๆชนิดนะครับ พร้อมทั้งผักอื่นๆด้วยการสั่งซื้อทางไปรษณีย์นะครับเราก็มาลุ้นมากันนะครับเมื่อได้กล่องแล้วเราก็มาลุ้นเปิดดูว่า มาลุ้นเปิดดูข้างในนะครับว่าผักต่างๆที่ให้มา จะครบทุกชนิดไหมแล้วก็จะตายหรือเปล่านะครับเราก็สั่งไปหลายรายการครับก็มาชมกันนะครับ เปิดออกมา ผักโดยรวมนะครับก็ยังสีเขียวยังสดอยู่ ยังพอที่จะ นำไปปลูกได้นะครับเป็นต้นกล้าชนิดต่างๆชั้นที่1ชั้นที่2นะครับส่วนก้อยก็เป็นคนที่ ตรวจสอบว่าตรงตามที่ได้สั่งซื้อหรือเปล่านะครับ ชั้นที่3ก็มีใบเหลืองใบอะไรบ้างนะครับเนี่ย ประเภทเหลืองๆก็พอมีอยู่ว่า แต่น่า เวลาเรา ลงดิน ได้น้ำผมว่าน่าจะสดชื่นนี่ก็ชั้นที่4แล้วนะครับเนี่ย เยอะพอสมควรเราก็ตั้งใจว่า จะนำมาปลูกเพื่อเป็น รายได้เสริมนะครับว่าจะ พอที่จะ พัฒนาเป็นรายได้หลักได้หรือไม่นะครับเนี่ย4ชั้นละ4ชั้น ชั้นสุดท้ายละชั้นที่5นะครับนี่ครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เราช่วงนี้เราก่อนที่กล่องนี้จะมาเราก็ได้เตรียม ดินเตรียมถุงนะครับเพื่อที่จะ เอาลงดินนะครับ เราก็ศึกษาจาก YouTube ศึกษาจาก คนขายนะครับเนี่ยหลายชั้นมากๆเลยในกล่องนี้ นึกว่า กล่องเล็กๆนะครับบรรจุได้เยอะจริงๆนะครับเนี่ยเราก็มาเช็คกันทีละต้นว่า ต้นไหนตายบ้างต้นไหนพอที่จะรอดบ้างเขารับประกันนะครับบอกว่าถ้าต้นไหนตายก็ถ่ายคลิป แล้วก็ส่งให้ทาง ผู้ที่ส่งมานะครับคนขายเขาก็จะ จัดส่ง ต้นใหม่มาให้เรานะครับก็โอเคครับ ถือว่า 5-6 ชั้นนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยชั้นสุดท้ายแล้ว เยอะมากๆเราก็มาติดตามดูนะครับว่า หลังจากที่เราเอาไปปลูก เอาไปลงดินแล้วการดูแลจะเป็นยังไงนะครับเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดสักกี่ต้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามผลงานการปลูกต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยครับเยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนราคาถามก้อยแล้วบอกว่าไม่แพงหรอก สงสัยกลัวจะโดนว่านะครับก็เลยบอกว่าไม่แพงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มคัดจำนวนแยกแยะนะครับเพื่อที่จะ นำต้นกล้าต่างๆ เอาไว้เตรียมปลูกนะครับ ปลูกก็เริ่มต้นก็แค่หวังว่าเอาไว้ รับประทานเองนะครับ ถ้ามันสวยถ้ามันโตเยอะๆก็คง ขายแถวๆบ้านนี่แหละครับ
อันนี้เขาก็ปลูกจากเมล็ดกว่าจะเกิด
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ลุงพานทองในการ
งอก เขาก็ซื้อเมล็ดมาปลูก
ที่จะหา รายได้เสริมด้วยการปลูก ต้นไม้ต่างๆนี้นะครับ ขอบคุณที่มาชมให้กำลังใจนะครับ อันนี้ซื้อมาทำอะไรนี่
ทำธุรกิจ
เป็นธุรกิจนะครับ ก้อยว่าเป็นธุรกิจ ขายต้นไม้ เป็นไม้ดอกเหรอ เป็นไม้ดอกนะครับ สั่งซื้อมา เขารวมในกล่องเดียว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 7 8 9 ชั้นนะครับ ใส่มาในกล่องเดียวกัน
เขาเรียกว่ากล้าไม้
เอาเป็นต้นกล้าไม้นะครับ เขารับประกันไหมนี่
รับประกัน
รับประกันยังไง
ถ้าตายก็ส่งให้ใหม่
อ๋อ ถ้าต้นไหนตายเขาก็จะส่งมาให้ใหม่นะครับ เจ้านี้ แต่ก็ลองดูครับ เพิ่งซื้อมาครั้งแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆติดตามดูนะครับ
สภาพก็ยังสมบูรณ์อยู่
อะไรนะ
สภาพเขาสมบูรณ์อยู่
สภาพโดยรวมนะครับ 90% นะครับ แต่ไม่รู้ว่าพอปลูกแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆก็ตามมาชมเรื่อยๆนะครับ จะอัปเดต น้องๆทั้งหมดประมาณกี่ต้นนี่
ร้อย
100 ต้นนะครับ
30กว่าต้น
100 กว่าต้น ก็มาชมความงามแล้วก็จะอัปเดตบ่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ